สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Xdoc กับ xdoc Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ Garena ROV นะครับ พี่ก็จะเอาข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกมนี้ที่ไม่เหมือนที่อื่นเนี่ยมาให้ดูกันฮะ สืบเนื่องจาก 3 คลิปก่อนเนี่ยพี่ได้ทำชุดเซตภาษาที่พูดในอาร์ซานอร์นะไม่ว่าจะเป็นภาษาเวด้า ภาษาการดอลภาษาอาฟาตาซึ่งคราวนี้นะคลิปที่ 4 นะจะเป็นภาษาที่พูดด้วยเผ่าปีศาจนะครับวันนี้เราจะไปเจาะลึกภาษา G'vunna ซึ่งจากคลิปก่อนเนี่ยพี่จะออกเสียงกวานหน้าให้มันง่ายนะแต่ว่าถ้า native speaker พูดจริงๆเนี่ยจะเรียกว่า G'vunna ภาษานี้เป็นภาษาที่พูดกันในอาณาจักรล็อกไฮนะครับอาณาจักรแห่งความมืดที่ก่อตั้งโดยราชาปีศาจวอร์คาร์ดเขาคือคนเดียวที่จุดชนวนสงครามและความวุ่นวายต่างๆ ที่เกิดขึ้นณดินแดนอาร์ซานอร์แห่งนี้เนี่ยครับซึ่งชื่อเต็มของ G'vunna หรือกวาน่าเนี่ยมาจากคำว่า s d e l a G'vunna ซึ่งแปลว่าภาษาจากหุบเหวลึกหรือภาษาจาก The Abyss นั่นเองนะฮะ ซึ่งคำว่า s d e l a คำว่า Del เนี่ยมันมาจากภาษาเวด้านะที่แปลว่าลิ้นหรือภาษาเห็นไหมก็จะมีความเชื่อมโยงนะฮะภาษาเผ่าปีศาจนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีกิมมิคที่เยอะมาก คือมันไม่ได้ง่ายเหมือนกันเดาที่แบบเดาออก เพราะคำในภาษานี้จะเน้นการเติมด้านหน้าหรือเติมด้านหลังจากรากศัพท์เวด้าเดิมนะทำให้เกิดคำใหม่ของตัวเอง ที่มีหลายพยางค์และกรณีที่ใช้เนี่ยยากมากนะวันนี้เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างในบางส่วนให้ดูกันนะครับ อันนี้เพิ่ง introduction นะน้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ หัวข้อถัดไปก็คือการออกเสียง การออกเสียงในภาษานี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับภาษาการดอลและเวด้าในบางส่วนนะพี่ก็จะเอาการออกเสียงพยัญชนะมาให้ดูนะฮะตามนี้เลย ซึ่งสำเนียงในภาษากวาน่าหรือ G'vunna เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากภาษาเวด้านะครับยึดธีมของเวด้าอยู่นะครับมันจะไม่ออกเสียงเหมือน American English เหมือนการดอลนะเช่นตัว R อย่างเงี้ยเขาจะไม่ออก R เขาจะออก R ง่ายๆเหมือนเวด้านะครับการที่ยังมีกฎเดิมที่ไม่เปลี่ยนจากเวด้าเนี่ยมัน make sense สำหรับภาษาแห่งปีศาจอันนี้นะเพราะว่าอย่าลืมว่าเหล่าบรรดาบอสของที่นี่เนี่ยเดิมก็คือเผ่ากึ่งเทพที่เป็น native speaker ของภาษาเวด้านะทำให้เมื่อเขาเนี่ยถ่ายทอดภาษาไปเนี่ยแล้วก็บวกกับระยะเวลาที่เปลี่ยนไปและคนที่เข้าใหม่มา มันทำให้เกิดภาษาปีศาจอย่างกวาน่าหรือกวูน่าอันนี้นะฮะนอกจากพยัญชนะแล้วพี่ก็จะพามาดูสระนะฮะจะสังเกตว่าในการออกเสียงสระเนี่ยบางกฎเกณฑ์จะคล้ายกับอาฟาต้านะเช่นตัว Y อย่างเงี้ยออกเสียงอูเป็นยูมีจุดข้างบนอุมเลาด้านบนนะครับแล้วก็เสียงมิดเนี่ยจะมีเสียง O พยัญชนะแทนจะเป็นตัว O แล้วก็ขีดค่า มันก็จะมีกิมมิกนอกนั้นก็จะคล้ายๆกับการเดาและอาฟาต้าเนี่ยครับมีเสียงสูงกลางต่ำตามสระอันนี้เลย และถ้าใครได้ฟังภาษานี้จะรู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนกับภาษาอื่นในอีก 3 ภาษานะเพราะว่าการออกเสียงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์เสียงฟู่ออกมานะครับตามสระแล้วก็จะมีการออกเสียงสูงต่ำเฉพาะมีการลดเสียงสระใดๆนะฮะเห็นไหมยกตัวอย่างเช่นคำว่ากวุนมันจะฟังดูสั้นหนักแน่นแข็งแกร่งนะซึ่งต่างจากโทนของภาษาเวด้านะที่ดูอ่อนโยน อันนี้พูดแค่สำเนียงนะไม่ได้พูดการกระทำนะอันนั้นต้องไปดูเป็นเรื่องๆนะฮะหัวข้อถัดไปก็คือคำนาม คำนามในภาษากวาน่าเนี่ยมีการแบ่งออกถึง 8 คลาสนะนั่นก็คือ Sentient Air Earth Fire Water Celestial Greater และ Lesser นะครับซึ่งนามทั้ง 8 คลาสเนี่ยพี่คิดว่านะมันน่าจะแบ่งตามลักษณะ หรือปริมาณพลังมากน้อยของสิ่งนั้นๆนะจะแสดงให้เห็นว่าในภาษานี้เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่งและพลัง เพราะเราอย่าลืมนะว่าอาณาจักรนี้เนี่ยเขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับทุกเผ่าที่เหลือในอาสนอนะฮะเขาต้องสู้รบอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นพลังและความแข็งแกร่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เด็กๆ ลองนึกดูนะขั้นตอนกว่าจะออดิชั่นเข้ามาในเผ่าปีศาจสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรเราต้องถ่ายเลือดปีศาจนะครับในเกณฑ์ขั้นนี้ถ้าหากร่างกายเรารับไม่ไหวแล้วก็ตายไปก็คือจบนะ นั่นหมายความว่าคุณไม่แข็งแกร่งพอสำหรับพลังความมืดและเผ่าปีศาจคุณก็ตายไป เห็นไหมหลาย ๆ อย่างมันสื่อแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยนึกภาพออกเลยนะว่าสังคมของ Lokheim เนี่ยประมาณไหนนะฮะเอาที่เรามโนได้นะ ซึ่งคำนามที่แบ่งเป็น 8 คลาสเนี่ยจริง ๆ มันจะแบ่งย่อยออกเป็นเอกพจน์และพหูพจน์อีกนะของใน subclass นะครับโดยเขาจะใช้ prefix นะเติมไปหน้าคำนั้นนะครับเพื่อแสดงความเป็นเอกพจน์และพหูพจน์ พี่ขอยกตัวอย่างแค่ 2 คลาสนะครับ2ใน 8 คลาสคือเป็น air class และ water class นะครับซึ่งในแต่ละคลาสเนี่ยก็จะแยกเป็น singular และ plural พี่ยกตัวอย่างนะ ถ้าสมมุติเราต้องการพูดถึงคำนามที่อยู่ในอากาศอะไรอย่างนี้ เช่นลมกระแสลมอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ใน air class ใช่ไหมซึ่งถ้าหากลมนั้นเนี่ยเป็นเอกพจน์หรือ singular เนี่ยเราสามารถเติม gz เข้าไปข้างหน้าคำว่าลม หรือสามารถเติม ki หรือ ke เข้าไปหน้าคำว่าลมในภาษากัวน่าเนี่ยครับทำให้ตัวนั้นเนี่ยบ่งบอกถึงการเป็น air class singular อีกอันคือ water class นะเหมือนกันเลย ถ้าหากเราจะพูดถึงคำนามที่เป็นของเหลว เช่นเลือดอะไรแบบเนี้ยถ้าหากเลือดนั้นเป็น singular เนี่ยอยู่ใน water class เนี่ยเราจะต้องเติม n หรือ ni หรือ ne ไปด้านหน้านะครับทำให้บ่งบอกสถานะและจำนวนของคำนามใน water class นั้นๆ อันนี้ข้อมูลเนื้อเนี่ยเข้าไปดูได้ที่Tumblr ของคุณเดวิดเนี่ยหัวข้อถัดไปก็คือ pronoun หรือคำสรรพนามนั่นเอง เหมือนเดิมครับพี่ก็จะยกตัวอย่างเทียบกับภาษาแม่อย่างเวด้านะไปเรามาดูสรรพนามบุรุษที่ 1 กันก่อนนะคำว่า I ฉันเนี่ยในเวด้าใช้คุณใช่ไหมแต่กัวน่านะครับจะใช้คำว่าคุณ คุณแล้วก็คำว่า we พวกเราเนี่ยเวด้าจะใช้คำว่า min ส่วนที่นี่นะครับกัวน่านะจะใช้คำว่า minne minne ต่อมาจะเป็นสรรพนามบุรุษที่2นะครับว่า you ที่เป็นเอกพจน์เนี่ยเวด้าใช้คำว่า da ส่วนกัวน่าใช้คำว่า das มีตัว z ตามหลังนะครับและถ้าคำว่า you all หรือ you ที่เป็น plural หรือพหูพจน์นะครับเวด้าจะพูดว่า sa ใช่ไหมแต่ที่เนี่ยจะพูดว่า zaz ซาเหมือนกันเติมตัว z เข้าไปตัว z นะฮะและต่อมาเป็นสรรพนามบุรุษที่3นะเหมือนเดิมถ้าเป็นเวด้าเนี่ยเขาจะแยกตามระยะห่าง คือถ้าเป็นเขาเธอมันสิ่งนั้นสิ่งโน้นเนี่ยก็ใช้คำว่า lin ครับแล้วก็เซนกับคอนตามระยะห่างนะใครอยากไปเจาะไปเจาะที่เวด้านะครับแล้วก็ภาษาอาฟาต้าและกันดอลเนี่ยก็จะมีการแบ่งสรรพนามบุรุษที่3เนี่ยเน้นคำนามเน้นสิ่งมีชีวิตนะครับภาษาอาฟาต้าก็จะละเอียดกว่ากันดอลแต่วันนี้เรามาดูที่ภาษากัวน่านะพี่ขอเรียกกัวน่านะพอเรียก G'vunna เนี่ยมันยากจริงๆขอใช้คำว่ากัวน่าเหมือนคลิปอื่นนะครับชินปากกว่านะเขาจะแยก categorize เนี่ยคล้ายๆกับภาษาอังกฤษเลยมันจะไม่แยกแบบมีสิ่งมีชีวิตคิดได้คิดไม่ได้ไม่แยกนะครับแยกเหมือนภาษาอังกฤษเราเลยนะก็คือจะมีคำว่าเขา เธอมันเนี่ยจะใช้คำว่า ingin นะครับ ส่วนคำว่าพวกเขา they เนี่ยจะใช้คำว่า lim บอกเลยนะถ้าเป็นข้อสอบเนี่ยถ้าออกเนี่ยพี่จะออกสรรพนามบุรุษที่3อ่ะความแตกต่างของทั้ง4อันนะมันน่าจำอ่ะซึ่งถ้าหากเราแยกได้เราจะรู้ว่าคำนี้มาจากไหนนะฮะซึ่งกิมมิคของคำสรรพนามในภาษากวาน่าเนี่ยมันมี detail เยอะกว่านั้นครับเพราะในภาษานี้เนี่ยเขาจะมี detail ของคำว่าของฉันของเขาคำว่า my คำว่า our คำว่า yours อะไรแบบนี้ฮะมาเดี๋ยวพี่ก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะหลักเกณฑ์ในการแสดงคำ my our yours อะไรพวกนี้เนี่ยเราจะต้องเติมเสียงเหล่านี้นะครับตามที่พี่ได้เขียนไว้ข้างล่างแหละไปด้านหลังของคำนั้นๆยากนะมันเป็นแค่เสียงคือถ้าเป็นคำเต็มๆเติมหน้าเติมหลังเนี่ยเรายังแบบพอเข้าใจว่าเอ้ยมันคืออันนี้แต่อันนี้คือเติมเสียงเพื่อนโอ้โหยากจนมึนเลยนะฮะมาพี่ขอยกตัวอย่างก่อนนะก็คือคำว่า my ของฉันเนี่ยจะมีการเติมเสียงตัว k หรือเสียง k ไปด้านหลังคำนั้นนะหรือว่าจะเป็นเสียง u หรือเสียง o ก็ได้ส่วนคำว่า our ของพวกเราเนี่ยจะมีการเติมเสียง mi ด้านหลังหรือ me ก็ได้นะมีเมออะไรว่าไปนะครับต่อมาจะเป็นบุรุษที่2คำว่า yours ของเธอที่เป็น singular นะครับหรือว่าเป็นเอกพจน์เนี่ยก็จะมีการเติมตัว the เสียง the เสียง d ด้านหลังหรือว่าจะเป็นเสียง e z หรือ a z เสียง e กับหัวบวก z นะตัว z หรือว่า a กับหัวบวก z หรือตัว z นะครับเห็นไหมงงแล้วแค่นี้ก็งงเลยถ้าเป็น your ที่เป็น plural นะก็จะมีการเติม z หรือว่าจะเป็นการเติม e บวก z หรือ a บวก z ด้านหลังสุดของคำนั้นนะบวกเข้าไปและถ้าหากเป็น third person คือคำว่าของเขาของเธอของมันเนี่ยจะเป็นการเติมเสียงเง ng หรือการเติม ing หรือ eng เข้าไปนะฮะและสุดท้ายคำว่า theirs ของพวกเขานะก็จะมีการเติมเสียง li หรือ le นะด้านหลังคำของคำนั้นๆแล้วก็การออกเสียงเนี่ยจะออกเสียง straight นะครับตรงเสียงสุดท้ายของคำเพื่อเน้นคำหลังสระนะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่นคำว่าโชชงอ่ะซึ่งคำว่าโชชงอ่ะเนี่ยเป็นภาษากวาน่าแปลว่า power หรือพลังซึ่งถ้าหากเราจะพูดว่า my power เนี่ยเราจะใช้คำว่าโชชงักเป็นการเติมตัว k ไปด้านหลังคำว่าโชชงานะครับซึ่งมันก็แปลว่า my power เห็นไหมถ้าหากใครอยากจะศึกษาภาษานี้หรือใช้อ่ะมันจะต้องอาศัยความเคยชินครับเนื่องจากภาษากวาน่าเนี่ยมันเป็นภาษาที่มี detail เป็นของตัวเองซึ่งเขาเนี่ยต้องการจะสร้างอัตลักษณ์ว่าเขาไม่เหมือนเวด้านะเว้ยอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้มันจะแสดงออกว่าความไม่ยอมความเห็นต่างจากแสงเนี่ยมันแสดงออกมาเป็นกวานน่าหรือ G'vunna เต็มๆเลยนะฮะแล้วก็ยากมากเอา detail เยอะมากจริงๆหัวข้อถัดไปก็คือคำ adjective คำขยายคำนามพี่ขอยกตัวอย่างคำนามที่ใช้ขยายเปรียบเทียบนะเช่นเท่ากันมากกว่ามากที่สุดนะครับถ้าหากคำว่าเท่ากันเนี่ยเราสามารถใส่ตัว ZHU หรือ CHO เข้าไปด้านหลังคำนั้นเลยหรือว่าเบื่อแล้วก็อาจจะใส่ C ก็ได้ตัว C นะแล้วก็ใส่ U อุมเล้าหรือ CO อุมเล้าเข้าไปแทนนะครับหลังคำนั้นมันก็จะแสดงว่าเท่ากันแล้วก็ถ้าหากเราต้องการจะพูดว่ามากกว่าเนี่ยก็แค่ใส่ตัว G G H U R หรือ G G H O R เข้าไปด้านหลังคำหรือใส่ GHUR หรือ GHOR เข้าไปด้านหลังคำนั้นก็แปลว่ากว่าแล้วนะและมากที่สุดนะครับก็คือสามารถใส่ว่า grumi หรือ grome ด้านหลังคำนั้นก็แปลว่าที่สุดซึ่งกฎนี้พี่ว่ามันโอเคนะเพราะว่าใช้ได้กับคำทุกคำไม่ต้องมานั่งจำเจาะเป็นคำว่าเอ้ยคำนี้ต้องมีตัวนี้ใส่ตัวนี้ใส่แค่ใส่ไอ้ด้านหลังเนี่ยเรารู้เลยนะว่าเปรียบเทียบยังไงหัวข้อถัดไปก็คือคำกริยานะครับในภาษากวาน่าเนี่ยมีโครงสร้างประโยคพื้นฐานก็คือจะเป็นประธานกริยากรรมเหมือนกับภาษากันเด้าและอาฟาต้านะซึ่งคำกริยาในภาษานี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรของความงงครับเพราะเขาสามารถเปลี่ยนได้ตามทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตามรูปประโยคตามเวลาผันตามกลุ่มคำนามทั้ง8อัน16 category นั้นซึ่งส่วนใหญ่จะไม่มีแผนชัดเจนนะแล้วก็มันมีความซับซ้อนมากและเหมือนที่บอกภาษาเนี่ยชอบใส่ prefix suffix อะส่งผลให้คำในภาษานี้เนี่ยจะมีหลายพยางค์คล้ายๆอาฟาต้าเดี๋ยวออกเสียงไม่เหมือนกันนะฮะคนละเกณฑ์แต่ว่าแบบมีความคำเยอะเหมือนกันเหมือนภาษาญี่ปุ่นอะเห็นไหมแบบคำว่าเพื่อนเนี่ยก็ต้องนากามะอะไรแบบนี้มันเยอะพยางค์ซึ่งในข้อมูลของส่วน verb เนี่ยบอกเลยว่าข้อมูลมันเยอะมากแล้วก็ซับซ้อนมากดังนั้นพี่ก็จะย่อยง่ายๆแล้วก็ขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆให้ดูให้เห็นภาพนะว่าภาษานี้เป็นแบบนี้แต่ถ้าใครอยากไปลง detail ไปที่ซอสนะฮะมาครับวันนี้พี่ก็ขอยกตัวอย่าง verb คำว่า chuchuna ซึ่งมันแปลว่า to give หรือว่าให้นะฮะซึ่งเหมือนที่บอกว่า verb เนี่ยมันผันตามคำนามตามคลาสใช่ไหมฮะดังนั้นพี่ขอยกตัวอย่างเป็น earth class แล้วกันนะทั้งหมดนี้เป็นแค่ earth class ถ้าเป็น air class ก็จะพูดอีกแบบนึงโอเคนะ get นะฮะถ้าพี่จะพูดคำว่า I am giving it to you ก็จะพูดว่า gukka chunda และถ้าพี่จะพูดคำว่า I give it to you ไม่มี verb ing นะพี่ก็จะพูดว่า gukka chunenda แล้วมาตัวอย่างที่2นะถ้าหากพี่จะพูดว่า you are giving it to me ก็จะพูดว่า dukka chungu และถ้าพี่จะพูดว่า you give it to me ตัด ing ออกไปจะพูดว่า dukกาชุนเนนกูอันนี้พี่ก็จะแสดงให้เห็นว่าแต่ละประโยคเนี่ยสื่อความหมายคนละแบบกันนะครับถ้าใครอยากจะเริ่มต้นภาษานี้เนี่ยบอกเลยว่าจำประโยคพวกนี้ไปใช้จริงแล้วค่อยกลับมาศึกษา detail เล็กๆนะภาษาใดก็ตามถ้าเราเข้าใจภาษานั้นไปสักนิดนึงแล้วเนี่ยเราจะจำ detail เล็กๆได้ง่ายกว่าตอนที่แบบเรา blank แล้วไปศึกษาเลยอะหัวข้อถัดไปก็คือระบบการเขียนของภาษากวนนาระบบการเขียนนี้นะครับพัฒนามาจากการเขียนดั้งเดิมของเวดาโดยตัวอักษรของเผ่าปีศาจนี้นะครับจะเรียกว่า Oz script ซึ่ง Oz เนี่ยในภาษาเวดาเนี่ยแปลว่า razor หรือ blade นะแปลว่าใบมีดเพราะว่าตัวอักษรของภาษานี้เนี่ยจะมีความแหลมคมทื่อๆนะครับเหมือนคมมีดนะครับไม่แบบมีอ่อนช้อยวงกลมใดๆตัวโค้งไม่มีนะตัวเหลี่ยมหมดเลยนะมาพี่ก็ยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับเราดูที่ 2 ตัวบนนะครับ phone คือตัว P และ B นะฮะซึ่ง glyph เนี่ยหมายถึงตัวอักษรในภาษากวาน่านะครับแล้วก็ source เนี่ยคือ glyph ในภาษาเวดาตัวแรก phone P เนี่ยในภาษาเวดามันจะอ่านว่า back ซึ่งแปลว่า claw หรือว่ากรงเล็บเนี่ยฮะซึ่งใน glyph ภาษากวาน่าเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมต่างกันชัดเจนนะฮะหรือว่าแบบกรงเล็บต่างกันหรือเปล่าอันนั้นอาจจะเป็นนกอันนี้อาจจะไม่ใช่นกหรือเปล่าอันที่2นะ phone b นะครับในภาษา เวด้าเนี่ยจะอ่านว่าบัมซึ่งแปลว่าปาก glyph ในกวาน่าเนี่ยแตกต่างกันนะครับมันเหมือนแบบคล้ายกันเนี่ยเหมือนพลิกขึ้น 90 องศาไงไม่รู้นะฮะส่วน glyph ที่ยากที่สุดพี่ว่าน่าจะเป็นภาษาอาฟาต้าอันนี้ยังพอแบบเดาได้ว่ามันมาจากไหนอะซึ่งนอกจาก glyph หรืออักขระแล้วพี่ก็จะพามาดูตัวเลขกันนะครับเหมือนเดิมครับ1ถึง10 มีความคล้ายคลึงกับภาษาเวด้าเดิมนะฮะเพราะอย่าลืมแบบราชาวอร์คาร์ดอาจจะเอามาใช้ที่นี่นะครับซึ่งระบบตัวเลขเนี่ยมีความสำคัญดังนั้นจึงไม่ได้เปลี่ยนมากนะอักขระสัญลักษณ์เนี่ยมีความต่างกันแต่ว่ามันโยงกันได้นะ1ถึง10 ของกวาน่านะก็จะพูดว่าอิงะคอนนาซู ฟินนาอิงกริบพินงา ซูนินคานินอินินเน้นนะพอกรุบกริบนะครับหัวข้อต่อไปนะก็คือ G'vunna Translation อันนี้พี่ก็จะยกตัวอย่างเซตประโยคที่ใช้จริงในเกมนะซึ่งเหมือนเดิมมี 2 เซตก็คือเป็นสโลแกนซึ่งสโลแกนเนี่ยหมายถึงเป็นประโยคภาษากวาน่านะที่ hero ฝั่งปีศาจเนี่ยจะ random กันพูดนะครับและอันที่ 2 จะเป็น unique quote ซึ่งอันนี้ hero จะพูดตอนที่อยู่ที่บอซึ่งพี่ขออัปเดตก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าตัวละครใหม่ๆจะไม่ค่อยมี unique quote แล้วนะครับมาเรามาดูที่สโลแกนกันก่อนนะครับอันแรกก็คือ
G'vunna.
G'vunna อันนี้มันแปลว่า from the abyss หรือจากหุบเหวลึก ซึ่งคำนี้แหละมันเป็นคำเรียกเดียวกับภาษานี้เลยนะครับ คือใช้ตัวเดียวเลยคือ G'vunna หรือ G'vunna นะครับ มันก็แสดงถึงความเป็นเผ่า abyss มากๆเลยก็จากหุบเหวลึกไงคำต่อมานะคำที่ 2 นั่นก็คือ
Zambaning Sochonga Vona.
ซัมบานอิงโชซงนาวอนนาซึ่งคำนี้หมายความว่าความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง แน่นอนครับเหมือนที่บอกว่าเผ่านี้เนี่ยตั้งตนเป็นศัตรูกับทุกเผ่าและชอบไปตีอาณาจักรอื่นนะครับดังนั้นเขาเนี่ยชอบ chaos หรือความโกลาหลอย่างแน่นอนนะแต่ว่ามีผิดคิวนิดหนึ่งนะตรงที่เทวนาเนี่ยไปฆ่าวอคัสได้นะต่อมาคำที่3นะนั่นก็คือ
Fosmilla Sabishu Zanantachori.
ทูสมิลาชุกบิซูซานันทัชชอริงอันนี้ก็หมายความว่าไม่มีแสงใดที่จะทำลายความมืดนี้ได้ โอ้โห อันนี้แสดงความแบบเชื่อมั่นในความมืดนะ เพราะว่าเผ่านี้เนี่ยต้นกำเนิดคือเขาไม่เอาแสงกันนะ ความมืดครั้งนี้ที่เขาหมายถึงเนี่ยหมายถึงพลังอำนาจของราชาปีศาจนะฮะ สุดจัดประหลัดบอกเห็นไหมมันมีความแบบเข้ากันมาก ถ้าใครแบบศึกษาเนื้อเรื่องจะรู้สึกแบบว้าวมากๆเลยเนี่ย และต่อมาเซตที่2นะจะเป็น unique quote นะครับ ตัวแรกก็คือมาล็อกนะครับ องครักษ์คู่ใจของราชาปีศาจวอร์คาร์ดนะเขาจะพูดว่า
โซโวหกบาสโจกักความโหดร้ายและความสิ้นหวัง
ก็จริงๆนะเพราะเขาเนี่ยเป็นผู้นำล็อกไฮในช่วงที่วอร์คาร์ดหายไปด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่นำพาความโหดร้ายและความสิ้นหวังมาให้ทุกคนที่อยู่เผ่าอื่นน่ากลัวจริงๆนะ hero ตัวถัดมาก็คือเซฟิสนะเขาจะพูดว่า
กุสกาดูลาซัมมอนนาข้านำมาซึ่งความจริง
ซึ่งเซฟิสเนี่ยเดิมเขาเป็นคนของวิหารนะที่มาที่นี่เพราะเห็นต่างจากวิหารนะซึ่งเขาเห็นแล้วแบบว่าวิหารเนี่ยต้องมีอะไรปิดบังอยู่นะเขาก็เลยนำพาซึ่งความจริงมาที่นี่นะฮะ hero ตัวถัดมาคือวีรานะครับถือว่าเป็นราชินีและเป็นผู้นำของกองทัพฟอร์เรนที่ยิ่งใหญ่มากที่นี่นะเธอจะพูดว่า
กุสเกนนาเกนกุสเกนัก ข้ากลับมาเพื่อเลือด
อันนี้น่าจะหมายถึงเหตุการณ์นองเลือดหรือกลับมาเป็นใหญ่อีกครั้ง หรืออาจจะหมายถึงเลือดปีศาจที่เธอได้รับมาตอนที่เธอเข้ามาที่นี่นะ ซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของวีล่าเนี่ยสังเกตเห็นว่าตอนแรกที่เธอยังเป็นร่างเดิมที่อ่อนแอเนี่ยถ่ายเลือดก็เกือบตายนะ แต่โชคดีเธอได้พลังจากแมนยาร่าเนี่ย hero ตัวถัดไปคือมักกังก้า เขาจะพูดว่า
เทจุลาทาเกดกะชอกเวลากินาส
ไม่มีอะไรเริ่มวันได้ดีเท่ากับการยิงกระสุนพิษอีกแล้วล่ะ แน่นอนเขาต้องแบบหมกมุ่นอยู่กับพิษของเขานะซึ่งร้ายแรงมากจริงๆนะ hero ตัวถัดไปก็คือมีน่านะครับเธอจะพูดว่า
ชุกชูฮูซูลาจงหวาดกลัวริปเปอร์
ซึ่งริปเปอร์เนี่ยมันก็อาจจะแสดงถึงคนที่ถือเคียวนะซึ่งเธอถือเคียวบอกให้หวาดกลัวเธอนั่นเองก็น่ากลัวจริงๆนะเป็นแท้งสาวสวยร่างบางที่มีพลังความมืดซ่อนอยู่ hero ตัวถัดมาคืออาเซนกานะครับเขาจะพูดว่า
เชบะเชกากันชัสเมนากะถึงเวลาที่ข้าจะกลับมาอีกครั้ง
อาจจะหมายถึงตอนที่เขาเนี่ยฮุบอาณาจักรเฮลิออสกลับมาเป็นใหญ่อีกครั้งอะไรประมาณนี้นะฮะเป็นคู่แค้นมูราดนะฮะ hero ตัวถัดไปคือทาร่าเธอจะพูดว่า
กูเกนากันกุสเกมีมุก
กลับไปบทขยี้พวกมัน ซึ่งก็แสดงความเป็นหนึ่งในผู้นำของทัพฟอร์เรนนะเพราะเป็นบทขยี้ศัตรู hero ตัวถัดไปคือนาคลอสนะครับเขาจะพูดว่า
แมมเบโชโกราโชเฮมเล พวกมันจะต้องเสียใจกับความผิดนั้น
ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะหมายถึงกลุ่มขุนนางที่นาคอสรู้สึกว่าเขาเนี่ยโดนหักหลังเขาเลยมาเข้ากับพวกอบิสโหดจัดประหลัดบอกเหลือเกินหลังจากถ่ายเลือดนะ hero ตัวถัดไปก็คือแกร็กนะครับเขาจะพูดว่า
วูโฮกูชาสกาดาสให้ข้าชิมชิ้นเนื้อของเจ้าหน่อยสิ
น่ากลัวจริงนะครับก็เหมาะกับแกร็กเพราะหิวตลอดเวลา hero ตัวถัดมาคืออเลสเตอร์นะครับเขาจะพูดว่า
กูเกนนักเกนกุสกาเชกากาชิชูดามะกลับมาทำหน้าที่ต่อไป
อันนี้ก็น่าจะหมายถึงหน้าที่ใหม่ของเขาตอนที่เขามาอยู่ที่อบิสแล้วนะเพราะเขาเนี่ยเหมือนโดนราชินีเฉดหัวมานะฮะบอกเลยเขาเนี่ยเป็นมันสมองและเป็นประโยชน์ที่สำคัญของอบิสมากๆ hero ตัวถัดมาคือนาทายานะเธอจะพูดว่า
กูเกนักเกนกุสกาเกชันติรุกากลับ
มาหาเหยื่ออีก <laughs> อันนี้อาจจะเป็นคำพูดของเธอหลังจากที่เข้าร่วมกองทัพฟอร์เรนนะวีล่าก็ได้ช่วยแยกปรสิตออกจากตัวนะแล้วเธอก็จะกลับมาหาเหยื่อนั่นเองต่อมาคือเพต้านะครับเขาจะพูดว่า
โยกาโยกาเกมเวดเชื้อโรคยังคงอยู่
อันนี้ก็ชัดเจนเพราะว่าเพต้าเนี่ยเดิมเขาเป็นทหารที่แบบดูแลซากศพมากๆแล้วก็แบบ mutation เชื้อโรคใดๆนะก็ยังเล่นกับเชื้อโรคทุกวันนี้เพต้าอย่าเล่นน้ำลายเนี่ยเดี๋ยวตีนะ hero ตัวถัดมาคือคริสแนกนะครับเขาจะพูดว่า
ยองอะทากะรี ไข่แตก
เอ๊ะคำนี้ออกแนวฮานะพี่ไม่แน่ใจว่าไข่เนี่ยอาจจะหมายถึงไข่แมลงหรือเปล่านะอันนี้อาจจะบอกก็ได้นะว่าเฮ้ยหรือคิดแหกเป็นตัวเมียพอพูดถึงไข่แล้วแบบนี้ตัวผู้ไม่น่าพูดถึงไข่นะต้องรอข้อมูลนะฮะ hero ตัวถัดมาคือสกัดเขาจะพูดว่า
กูเกนากอนข้ากลับมาแล้ว
น่าจะพูดเพราะว่าหลังจากที่เขาเนี่ยเข้ามาเป็นพวกอาบิสแล้วก็ได้สนับมือที่มากังก้าทำให้นะคือเขาเนี่ยโคตรเก่งเลยหลังจากได้อันนั้นมานะครับตัวต่อไปคืออาดูอินเขาจะพูดว่า
คือชามบานกูเกนนากันดูสิข้ากลับมาอีกครั้ง
อันนี้แน่นอนก็พูดหลังจากที่เขาเนี่ยโดนวีล่าเผาไหม้แล้วก็กล่อมจิตวิญญาณนะทำให้เขามาเป็นกองทัพฟอร์เรนนะฮะต่อมาคือโอเมนนะครับเขาจะพูดว่า
อุซุนะทาเลนอิงโซชันสุกินชู มันน่าจะสนุกกว่านี้นะ
แน่นอนครับตัวนี้เนี่ยเขาสนุกกับการฆ่านะฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับโจทย์จันมากจากการที่เขาเนี่ยต่อสู้รบชนะกองทัพวิหารแห่งแสงนับแสนคนนั้นสยองไปทั้งอาณาจักรนะฮะและตัวสุดท้ายคือมาจ้าเธอจะพูดว่า
คือเกด็อกะสู่ชงอ ข้าเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น
อันนี้ก็ชัดเจนนะเป็นคำพูดหลังจากที่พลังความมืดของวอลคาร์ในตัวเธอเนี่ยได้ตื่นขึ้นแล้วเธอก็หนีจากคุกของวิหารแห่งแสงมาอยู่กับวอลคาร์ที่ล็อกไฮเนี่ยครับแข็งแกร่ง stronger แล้วก็หนักจริงๆนะสำหรับสาวสวยมาจ้าคนนี้คือพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะวันนี้โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะกับข้อมูลของภาษา G'vunna หรือภาษาของเผ่าปีศาจนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์สุดท้ายของภาษาในอาร์เซนอลนะเหมือนที่พี่เคยบอกไปแล้วว่ามันแสดงถึงความใส่ใจของผู้พัฒนาคอนเทนต์ภาษาในเกมอ่ะจริงๆไม่ต้องมีก็ได้เขาทำอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอินกับเกมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจักรวาลนี้เรามองภาพมันออกว่ามันเป็นยังไงจริงๆอ่ะผ่านทางตัวอักษรและสำเนียงการพูดทั้ง4ภาษาที่บอกเลยว่ามันสุดยอดและมันแสดงถึงความเป็นเผ่าพันธุ์นั้นๆจริงๆประกอบกับข้อมูลอื่นที่เราเห็นอ่ะมันทำให้พี่เนี่ยนึกภาพออกเลยนะว่าภาษานี้อยู่กันยังไงใช้ชีวิตยังไงจะเป็นประมาณไหนโดยคร่าวๆนะฮะทำไปรู้สึกซาบซึ้งมากและเหมือนที่บอกว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาสเอาคอนเทนต์นี้ขึ้นมาทำแล้วก็ให้น้องๆได้ดูกันนะครับซูฮกคุณเดวิดเจปีเตอร์สันมากๆสุดยอดขนาดนี้อ่ะและเหมือนที่บอกนะว่าข้อมูลหลักเนี่ยมันจะอยู่ใน Tumblr ของคุณเดวิดทั้งหมดถ้าใครอยากไปเจาะลึกแต่ละภาษาแล้วก็ detail อื่นๆเนี่ยเข้าไปได้เนี่ยพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนี่ยฮะสุดท้ายก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะพี่ขอฝากสโลแกนของ G'vunna ไว้นะครับนั่นก็คือโทสมิลาชูบิชูชันนันทัชโชริงความโกลาหลคือพลังที่แท้จริงถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กสังกัดของพี่ได้ด้านล่างนะครับช่วยพี่ด้วยนะครั้งหน้าต้องคอยดูว่าพี่จะเอาคอนเทนต์อะไรมาให้ดูนะไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ